สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูของลดราคานะคะ เป็นพวงกุญแจนะ ลดราคาเหลือโหลละ หกสิบห้า บาทนะคะ แต่ว่าจะเลือกแบบเลือกลายไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีเซตละ หนึ่ง แบบเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะสรุปยอดให้น้องๆที่พร้อมโอนเลยเท่านั้นนะคะ หลังจากสรุปยอดเอ่อไม่รับแบบว่าจองค้างนะคะ ก็คือต้องโอนเท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวจะโอนมาซ้ำกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีเซตละหนึ่งแบบเท่านั้น จากราคาอันละ สิบ บาทนะ ตอนนี้ก็คือลดเหลือโหลละ หกสิบห้า บาทนะคะก็จะตกอยู่ที่อันละประมาณ ห้า บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าจะเลือกแบบไม่ได้นะ แม่ค้ามาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากเซตที่หนึ่ง ก็จะเป็นพวงกุญแจมีของ เอ็น ซี ที นะคะ เป็นรูปแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นของ iKON นะคะ อ่า อันนี้เป็นของ BTS นะคะ เป็นลายนี้นะ อาจจะตะแคงกลับหัวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีคะไปให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจองกุ๊กนะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็น ซี ที อีกเหมือนกัน ให้ดูตามแบบไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกเซตเลย เฉพาะพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ คือถ้าเกิดสรุปยอดไปแล้วยังไม่โอนก็จะยังไม่สรุปยอดให้นะคะ คือจะต้องเตรียมโอนเลยนะ หลังจากที่ทักมานะคะ อันนี้เป็น Stray Kids นะคะ แล้วก็ Seventeen นะคะ BTS อันนี้ก็จะเป็น Stray Kids อีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ iKON นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของวง iKON ลดเหลืออันละ ห้า บาทกว่าๆเองเท่านั้นนะคะ ไม่ถึง สิบ บาทเลย เอ็น ซี ที นะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจการ์ตูนเป็นรูปนี้นะคะ อันนี้เซตที่หนึ่งนะคะ ราคาเซตละ หกสิบห้า บาท มี สิบสอง ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเซตที่สองนะ เดี๋ยวดูรูปภาพเลยนะคะ จะค้าเซตค้าค้าแต่ละแบบไม่ได้นะ ก็คือแม่จะค้ามาให้แล้ว ต้องรับตามนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นเซตที่สองก็จะมีเป็นลิซ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิซ่าอีกหนึ่งลายนะคะ แสงสะท้อนหน่อยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจีซูนะคะ จีซูเหมือนกันนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะทำเป็นเซตเซตใส่กล่องเอาไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเกิดสั่งค้ากับแบบอื่นก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล่องให้เนาะ เฉพาะคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ลดราคาเหลือชิ้นละ ห้า บาท ประมาณ ห้าจุดห้า บาทนะคะ จากราคาอันละ สิบ บาทเนาะ โหลละ หกสิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่สองนะ อันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเหมาทั้งหมดมันจะมี สิบสอง เซตนะคะ ก็ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นเซตที่สองนะคะ ราคา หกสิบห้า บาท เดี๋ยวดูว่าชอบเซตไหนเราก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะคะ บอกว่าพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือยองแจนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจการ์ตูนนะคะ เป็นของ GOT เซเว่น นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นมาร์กนะคะ ก็จะมีเป็นแบบซ้ำแบบได้คือว่าแม่จะค้าเอาไว้ให้แล้วนะคะ เอามาลดราคานะ เหลือชิ้นละ ห้า บาท ห้าจุดห้า บาทนะคะ นี่เลยจากราคาอันละ สิบ บาทนะคะ เมื่อก่อนนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจรูปภาพนะคะ อันนี้เป็นเซตที่สามนะคะ ราคาเซตละ หกสิบห้า บาทอีกเหมือนกัน บางเซตอาจจะมีเกิน สิบสอง ชิ้นนะ อันนี้เซตที่สามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ก็จะเป็นพวงกุญแจอีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคะ อ่า คะ WANNA ONE แล้วก็ BTS นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นพวงกุญแจที่อยู่ในเซตที่สี่นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นพวงกุญแจการ์ตูนมันก็จะเป็นลายทั้งหน้าและหลังนะคะ ให้ดูไปช้าๆนะคะ จะได้รู้ว่าในเซตที่เราเลือกไว้เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ ดูถูกใจเซตไหนนะ ก็คือย้อนกลับดูย้อนกลับไปกลับมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมโอนแล้วทักมาได้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่สี่นะคะ ราคา หกสิบห้า บาทเหมือนกัน อันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ราคา หกสิบห้า บาท ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าก็ หกสิบห้า บาทอีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ เป็น BTS นะคะ อันนี้เป็นจองกุ๊กนะ มีคะ มีสเตคิดด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะไปรีวิวช้าๆหน่อย เพราะว่าจะให้ดูว่าในแต่ละเซตเนี่ยมันมีรูปอะไรบ้างนะคะ แบบนี้นะ อันนี้ เซเว่นทีน BTS นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นอันนี้ไอคอนนะคะ อันนี้ก็ไอคอน เอ็น ซี ที อันนี้ก็เป็นไอคอนอีกเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น BTS นะคะ ก็คุ้มนะ ซื้อเหมาทั้งหมด สิบสอง เซต เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ตกชิ้นละ ห้า บาทหน่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเซตที่หกต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นลิซ่าแบบนี้นะคะ รูปก็ตามนี้เลยในแต่ละเซตนะคะ นี่เลย ส่งไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ ค่าส่งก็ถ้าเกิดเอาแค่เซตเดียวนะคะ ก็คือ สามสิบ บาทลงทะเบียน ถ้า อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสั่งหลายเซตก็จะราคาเพิ่มตามน้ำหนักไปนะคะ ตามจำนวนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเน้นของ BLACKPINK นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่หก ราคา หกสิบห้า บาทอีกเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตที่เจ็ดแล้วนะคะ เซตที่เจ็ดนี้ก็น่าจะเน้น BLACKPINK อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นนี้ เป็นลิซ่า เป็นอันนี้เป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครซื้อไปขายก็คุ้มนะคะ ถ้าเกิดซื้อเหมาไปเลยก็ได้ สิบสอง เซตนะคะ เซตละ สิบสอง ชิ้นนะ ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตกอันละ ห้า บาทหน่อยๆนะคะ เอาไปขาย สิบถึงสิบห้า บาทก็ยังได้กำไรเยอะนะคะ เท่าตัวเลยนะ แบบนี้นะคะ นี่เลย ช่วงปีใหม่นะคะ ใครซื้อไปขายได้เลยนะ ตามนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตที่ อันนี้เป็นเซตที่เจ็ดนะคะ อ่า เจ็ด แล้วต่อไปเซตที่แปดนะคะ แปดมาทางนี้นะ ก็จะมีเป็นรูปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิซ่าอีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเน้น BLACKPINK นะคะ นี่เลย อันนี้เซตที่แปดราคา หกสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ นี่เลยเนาะ ชอบเซตไหนก็ทักมาได้เลย แล้วก็พร้อมโอนเลยเท่านั้นนะคะ หลังจากสรุปยอดคือต้องโอนเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่โอนเลยแม่ขอตัดสิทธิ์เพราะว่ามันมีเซตละแบบเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นมันจะโอนมาซ้ำซ้อนกันนะคะ ไม่ได้ของนะ อันนี้เป็นเซตที่แปด หกสิบห้าบาทนะคะ ต่อไปเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าก็จะเป็น อันนี้ก็จะค้าเป็นเข็มกลัดให้นะคะ เป็นแบบเข็มกลัดรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นแบบบางนะ เข็มกลัดก็จะมีลายซ้ำหน่อยนะคะ อันนี้เป็นพี่มาร์คนะคะ แล้วก็ นี่เลย เจโฮป นะคะ อันนี้ก็แบมแบม แล้วก็เป็นมาร์คนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แบมแบมอีกเหมือนกัน เป็นอันใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีคะพวงกุญแจของ บี เอ็น เค บางคนให้นะคะ เป็นพี่แก้ว พี่ปัน พี่เชอปางนะคะ แล้วก็จะมีแบ็คพิงลิซ่านะคะ อีกสองชิ้นแบบนี้ แล้วก็เป็นพวงกุญแจอะคริลิกอันเล็กของลายรูปพี่มาร์คนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ เก้านะคะ หกสิบห้าบาท ต่อไปนะคะจะเป็นเซตที่สิบนะคะ ก็ตามนี้เนาะ ใกล้หมดแล้วนะ เซตที่สิบมันมีสิบสองเซตนะคะ อันนี้ก็ดูรูปภาพเลยนะคะ อันนี้เป็นเซตที่สิบนะ นี่นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีของ BTS มาด้วยนะ นี่เลย BTS นะคะ อืม นี่นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ซื้อไปขายเนาะ เพราะว่ามันจะได้กำไรเยอะไปค้าค้ากับอันที่เรามีอยู่นะคะ อันนี้เซตที่สิบนะคะ ราคา หกสิบห้า บาทอีกเช่นเดียวกัน ทุกชิ้น ทุกเซตราคา หกสิบห้า นะคะ มี สิบสอง ชิ้นนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเซตที่สิบเอ็ดนะคะ อืม นี่นะ ตามนี้นะคะ มันอาจจะซ้ำบ้าง ถ้าเกิดซื้อไปหลายเซต มันก็จะไปค้าๆกันได้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ นี่ก็เป็น จีมินนะคะ BTS อาจจะไม่ได้ครบวงนะ แล้วก็อันนี้เป็นเลมอน เลมอนนะคะ อันนี้เซตที่ สิบเอ็ด นะคะ ราคา หกสิบห้า บาทนะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเซตที่ สิบสอง เซตสุดท้าย อันนี้ก็คุ้มมากเลย เพราะว่าได้พวงกุญแจแบบนี้ไป เป็นพวงกุญแจโฟม นะคะ เป็นแท่งไฟนี้เป็นของ BTS นะคะ ขายอันละปกติ สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็มาลดราคาให้ แล้วก็เป็นพวงกุญแจหัวโตด้วยนะคะ แบบนี้ของ BTS นะคะ รูปก็จะประมาณนี้เลย อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นเซตละ หกสิบห้า บาทนะคะ มีอะคริลิกยุกยอมด้วยนะ แล้วก็เป็นจิมินด้วยนะคะ เซตนี้เซตที่ สิบสอง นี้คุ้มมากนะคะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจการ์ตูนเนาะ อันนี้เป็นเซตที่ สิบสอง นะคะ นี่ก็จะเป็น อ่า ของติ่งเกาหลีเป็นพวงกุญแจที่ลดราคานะคะ มี สิบสอง เซต เซตละ สิบสอง ชิ้นนะคะ เซตละราคา หกสิบห้า บาท ขอคนพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ หลังจากสรุปยอดปุ๊บคือโอนเลย ไม่รับจองเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดสรุปยอดแล้วไม่โอนมาขอตัดสิทธิ์ไปเลยแล้วกันให้คนที่โอนมาก่อนนะคะ ก็ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็ทักเข้ามาได้นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ